<laughs> I know. ไม่นอนเหรอ โอ้ย 4 ทุ่มแล้วเนาะ ฉันจะไปดูไททันนะจ๊ะ ตอนนี้ไม่ได้อาบน้ำเลย เพิ่งเก็บของเสร็จค่ะ Xin chào. Hey, see you next time. <laughs> เมื่อไหร่ซีรีส์จะ on คะ ใจเย็นนะคะทุกคน นี่เพิ่งน่าจะเพิ่งคิว 7 คิดถึงอ้วม Miss you too. หืม สบายดีไหมคะทุกคน <sighs> วันนี้เป็นวันหยุดที่เหมือนไม่ได้หยุดของหนูเลย เพราะว่าต้องขนของเก็บของ 你想我吗？嗯，想你，想你，想你。 Xin chào แปลว่าอะไรอะ ว้าว ไม่เห็นอะ ว้าย <laughs> หนูเอาโทรศัพท์วางบนชั้นใช่ไหมแต่น่าจะลงน้ำหนักเยอะเกินไปแล้วมันพรึบลงมาอย่างเงี้ย <laughs> How are you today? ชอบคอนเทนต์ลอยกระทงมากค่ะ <laughs> คือตอนแรกอ่ะ คือคาดหวังมากเลยนะ แอบกดดันนิดนึงตรงที่ว่า คือช่องพี่มอสอ่ะ เขาจะมีความแบบตลกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่พอเราไปปุ๊บเราแบบ เขาควรจะคาดหวังปะวะ <laughs> ว่าหนูไม่ใช่คนตลกอะดิ คือเราถ้าบอกให้เล่นตลกอะไม่สามารถเลยนะ Hi, nice girl.
อยากเห็นโทรศัพท์บินครับ <laughs> อาจจะยังนะ อาจจะยังนะคะ เชียงใหม่ฝนตกเหรอ กรุงเทพน่าจะยังไม่ตกนะมันเมื่อกี้เห็นแบบ ฟ้าแบบ น้องเลิฟเหรอ น้องเลิฟน่าจะนอนแล้วปะ หรืออ่านหนังสือผีอยู่ Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า Real R A I M O คือ นี่กำลังสงสัยอยู่ว่านี่คือฟิลเตอร์ปกติของ ตอตอใช่ไหม คือหนูพยายามเอาออกแล้วอะ หรือว่าฟิลเตอร์เขาจะมีความแต่งให้เรา อยากเห็นพี่มิ้วบินได้ มานานยังคะ มาได้แป๊บหนึ่ง เพียงได้สบตาก็รู้ว่าคนนี้ I love you ยังเป็นของฉันและเธอเสมอ อ่าตกใจหนูเหรอ ใช่ เดี๋ยวจะไปดูไททัน อิมิอิมิอิมิ ฮัลโหล คือจะมาแบบของจริง invite น้องเลิฟ <laughs> น้องเลิฟอยู่ไหนอะน้องเลิฟอาจจะ ไม่ว่างหรือเปล่า อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องพักผ่อนไง ทำอะไรอยู่คะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็ไปดูไททันต่อค่ะ หนู EP 2อะนะ น่าจะตอน38 39จำไม่ได้ค่ะ ช่วงนี้นอนดึกจัง ใช่ ยอมรับเลยว่าช่วงนี้นอนดึกมากค่ะ มันต้องทำหลายอย่างมากเลย โอเค ไปละ มาให้หายคิดถึง มันเป็นของฉันเธอ สนุกนะ มันก็แอบน่ากลัวนิดนึงไททัน คือไม่สามารถกินตอนกินข้าว เออไม่ใช่ <laughs> ไม่สามารถดูตอนกินข้าวได้อะ บาย good night นะคะ เดี๋ยวจะไปแล้ว ไว้จะแวบๆมาหาอีก อันนี้แวบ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  <laughs> Have a good night จ้า บุยบุยบ๊ายบายค่ะ